Rainbow Cute Channel
สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้ก็มาอยู่กับช่อง Rainbow Cute Channel อีกแล้วนะคะ ซึ่งคลิปนี้นะคะเราจะพาทุกคนไปดูสนามกีฬาออลสตาร์กันจ้า เป็นสถานที่ที่แบบว่ามีมานานแล้วนะ แต่ว่าพี่ยังไม่ได้มารีวิวให้ทุกคนดูไง เออ งั้นวันนี้เดี๋ยวเราไปดูข้างในกันนะจ๊ะ อันนี้นะคะก็จะเป็นแบบด้านหน้าสนามกีฬานะคะทุกคน ก่อนอื่นนะคะ เราจะเข้าไปในสนามได้เราต้องมีตั๋วก่อนจ้า นี่เลย ซึ่งเราไปซื้อตั๋วมาเรียบร้อยแล้วนะจ๊ะ อ่า แล้วเราก็เอาตั๋วติดไปแบบนี้เลย นี่ โอเค เข้ามาแล้ว ว้าว ทุกคนดูสิ ข้างในคือแบบว่ามีของใช้เพียบเลยนะคะ ซึ่งมันน่าจะเป็นของแบบ เอฟ ซี ไง เออ เอฟ ซี ใครอยากมาซื้อของนะคะ ก็สามารถมาซื้อในนี้ได้เนาะ ใครที่ชื่นชอบทีมไหนก็สามารถซื้อของแบบไปสะสมของทีมนั้นได้เลย นี่ อันนี้คืออะไร อ๋อ โปสเตอร์นะจ๊ะทุกคน ก็จะมีแบบโปสเตอร์ให้เราเลือกซื้อด้วยนะ เออ นี่คืออะไรอะ กรอบรูปเหรอ เป็นกรอบรูปนักกีฬานะจ๊ะ แล้วก็มีพวกฟุตบอลอะไรแบบนี้ด้วยนะคะ แล้วก็อันนี้จะเป็นแตรเชียร์ทุกคนดูดิ มีเสียงด้วย เออ อันนี้ก็มีเสียงเหมือนกัน ปีปี ปีปี อ้าว <laughs> แล้วก็มีตู้กดน้ำด้วยนะคะ นี่ โอเค เดี๋ยวเราไปกันต่อนะจ๊ะ ว้าว ทุกคน โซนนี้นะคะ ก็จะเป็นโซนสัมภาษณ์ แบบว่านักกีฬาเล่นเสร็จนะคะ ก็ลงมาสัมภาษณ์ตรงนี้ได้ ซึ่งสนามกีฬาเนี้ยไม่ได้มีแค่แบบว่าการแข่งขันฟุตบอลหรือแข่งขันกีฬานะทุกคน มันจะมีแข่งขันพวกเกมด้วย พวก อีสปอร์ต นะจ๊ะ แต่เดี๋ยวเราค่อยไปดูข้างบนแล้วกันเนาะ โอเค ไปกันต่อนี้นะคะ
โซน
ก็จะเป็นโซนถ้วยรางวัลจ้า จะเป็นแบบที่ตู้โชว์นะคะ พวกถ้วยรางวัลเหรียญทองนะคะ นี่ แล้วก็มีลิฟต์ให้เราขึ้นไปชั้นสองด้วยนะจ๊ะ แต่ว่าเราจะไปดูอีกฝั่งหนึ่งก่อนเนาะ ฝั่งนี้นะคะ ก็จะเป็นอารมณ์ห้องแต่งตัวของนักแข่งนะจ๊ะทุกคน ซึ่งตู้นี้นะคะ ก็จะเป็นตู้เสื้อผ้านะคะ นี่จะแบบมีหลายอย่างเลย มีพวกแบบเนี่ยจะเป็นพวก อีสปอร์ต นะคะ ชุดแข่งแล้วก็มีทั้งหมดสี่สีนะจ๊ะ สามารถมาเลือกใส่ตรงนี้ได้เลยนะคะ อันนี้ก็จะแบบ เออ เขาเรียกว่ากีฬาอะไร ฮอกกี้หรอ ไม่รู้ว่า ไม่รู้จัก นี่นะคะ มีเยอะมาก โอเค แล้วก็ข้างๆนะคะ ก็จะเป็นตู้ล็อกเกอร์สำหรับนักกีฬานะจ๊ะ มาเก็บของใช้ส่วนตัวในนี้ได้เลย แล้วก็ข้างๆนะคะจะเป็นห้องน้ำ ก็สามารถมาอ้าว เฮ้อ สามารถมาอาบน้ำล้างตัวตรงนี้ได้นะคะ เวลาแข่งกีฬาเสร็จเนาะ มีอะไรอีกไหม โอ้ แล้วก็ตรงนี้นะคะ น่าจะเป็นแบบว่าห้องสำหรับผู้อำนวยการนะจ๊ะทุกคน เป็นคนที่ดูแลสนามกีฬานี้เนาะ อันนี้คืออะไรอะ ตังเหรอ เหรียญ ทำไมมันมีสีเขียวด้วยอะ แล้วก็มีพวกหนังสือต่างๆนะจ๊ะ เอ่อ ในห้องนี้ก็ไม่ได้มีอะไรนะคะทุกคน ก็จะมีประมาณนี้ งั้นเดี๋ยวเราขึ้นไปดูชั้นบนกันดีกว่านะคะ ว่าจะมีอะไรบ้าง มาถึงชั้นบนก็เจอสนามแข่งฟุตบอลเลยทุกคนดูสิ เขากำลังจะแข่งกันนะคะ โอเค เดี๋ยวเราไปดูฝั่งซ้ายกันก่อนแล้วกันเนาะ โอ้ อลังการเวอร์ ฝั่งซ้ายนะคะ ก็จะเป็นแบบว่าที่นั่งเชียร์เนาะสำหรับทีมสีฟ้า ซึ่งที่นั่งเชียร์นะคะ สามารถเปลี่ยนสีได้ด้วยนะ ว่าแบบจะเป็นสีเขียวสีเหลืองนะคะ สามารถเปลี่ยนได้เลยว่าเราจะเชียร์สีอะไรนะจ๊ะ โอเค แล้วก็นี่ไงทุกคน ตรงนี้ก็จะเป็นแบบสนามแข่ง e-sport นะจ๊ะ ก็คือเกมเมอร์เนาะ แข่งเกม คือใหญ่เวอร์ โอ้โห แล้วก็มีอะไรเนี่ย นี่คืออะไร กดได้ไหม นี่ทุกคน นี่นะคะ ก็จะเป็นการแข่งของทีมสีเหลืองกับสีแดงนะจ๊ะ นี่ก็คือเกมเนาะ เกมอะไรอะ เกมแข่งรถแข่งเหรอ มีปูอยู่ในรถด้วยทุกคน แล้วก็มีอะไรอีกตรงนี้คือ อ๋อ เป็นไฟนะคะ อันนี้สามารถปรับสีไฟได้นะจ๊ะ โอเค ไปกันต่อ หน้าจอตรงนี้สามารถปรับได้ไหม เออ นี่ไงทุกคน เปลี่ยนได้นะคะว่าที่นั่งเราจะเป็นสีอะไรเนาะ ก็มีสีเขียวนะคะ สีแดง สีเหลือง สีฟ้านะจ๊ะ เป็นธงสีแบบนี้เลย เออ เก๋เวอร์ โอเค เราไปฝั่งนู้นกันต่อเนาะ ตรงนี้ก็จะเป็นโซนนั่งเชียร์เหมือนกันนะคะ แล้วก็จะมีบอร์ดคะแนนด้วย โอ้ ทุกคนดูสิ มีหลายสนามเลย มีสนามฮอกกี้ด้วยนะคะ แล้วก็สนามหญ้าธรรมดานะจ๊ะ อันนี้สนามวิ่ง เอ้ย เขา <laughs> เขาเรียกสนามวิ่งหรือเปล่า ที่วิ่งแข่งนะคะทุกคน แล้วก็มีสนามดินแดงนะคะ เออ สนามฟุตบอล แล้วก็สามารถกดได้ด้วยนะคะ ว่าทีมไหนได้กี่ลูกแล้วได้กี่แต้มแล้วนะจ๊ะ โอเค ไปกันต่อ นี่ นี่ก็เปลี่ยนได้เหมือนกันนะคะ เปลี่ยนสีได้เหมือนกัน โอ้ โซนนี้ก็จะเป็นโซนนั่งพัก นี่นะคะ ก็มาหาอะไรกินตรงนี้ได้นะจ๊ะ โซนนี้ มีขายพวกแบบว่า ป๊อปคอร์นนะคะ ฮอทดอกต่างๆนะจ๊ะ เหนื่อยๆก็มาซื้อกินตรงนี้ได้เลยเนาะ นี่คืออะไรอ่ะ อ๋อ เปลี่ยนสี เราต้อง นี่ไง บิงซู อุ้ยน่ากินมาก มีบิงซูกล้วย บิงซูสตรอเบอรี่ โซนนี้นะคะ ก็จะเป็นโซนอุปกรณ์สำหรับการแข่งขันนะคะทุกคน นี่ก็จะมีแบบว่า อะไรเขาเรียกว่าอะไรนะ เบสบอลเหรอ ไม่รู้ว่าทุกคน แล้วก็มีแท่นแข่งด้วย ใช่ปะ ใช่แท่นแข่งหรือเปล่า อันนี้คือพลุหรือเปล่า อ๋อ นี่ไง เป็นแบบเหมือนที่ฉลองนะคะ แล้วนี่คือควัน โอเค ต่อไปก็มีธงนะคะ มีฟุตบอล นี่ อันนี้อะไรอ่ะ กล้วยเหรอ นี่นะคะ เป็นกล้วยระเบิดหรือเปล่าเนี่ย แล้วก็มีที่กั้นนะคะ ไว้สำหรับแข่งวิ่งแบบกระโดดไกลอะไรแบบนี้ไง มีอะไรอีก อันนี้คือพายเรือเหรอ โอ้ มีน้องทำเป็ดด้วยนะคะ ตัวหนึ่ง โอเค ในนี้ก็หมดแล้วนะจ๊ะ มีประมาณนี้ สำหรับสถานที่นี้ก็จะมีประมาณนี้ใช่ไหม หรือว่ามีห้องลับอะไรอีกปะ น่าจะมีแค่นี้นะคะ งั้นเดี๋ยวเราไปดูสถานที่ต่อไปกันเลยดีกว่านะจ๊ะ ว่าจะมีอะไรบ้าง มาแล้วจ้า สถานที่ที่สองนะคะ ก็คือคอนเสิร์ตนั่นเอง นี่เลย แล้วก็มีพี่กาดยืนรออยู่หนึ่งคนนะคะ เอาไว้แบบตรวจบัตรก่อนเข้างานไง เออ มาเข้ามาเลย เดี๋ยวเราไปดูฝั่งซ้ายมือกันก่อนนะคะ ว่าจะมีอะไรบ้าง ฝั่งนี้นะคะ ก็จะมีแบบว่า เออเขาเรียกว่าอะไรนะ ที่แบบที่แต่งตัวสำหรับนักแสดงนักร้องนะจ๊ะ อู้ แล้วก็มีน้องคัมเป็ตของเราสองตัว อู้ ทุกคนดู อันนี้เป็นรหัสลับสำหรับคำใบ้หรือเปล่าทุกคน ซึ่งเราไม่รู้นะคะว่าในคอนเสิร์ตเนี่ยมีห้องลับหรือเปล่า แต่ว่าเราจะเอาไปด้วยนะ โอเค ถือไปด้วย แล้วก็มีนักร้องนะคะ คนหนึ่ง โอเค ก็จะมีประมาณนี้นะ สำหรับห้องแต่งตัว ต่อไปนะคะ ฝั่งนี้ ฝั่งนี้นะคะก็จะเป็นที่กางเต็นท์ ไว้สำหรับพวกอันนี้หรือเปล่า พวกคนดูหรือเปล่าแบบมาก่อนอะไรแบบนี้ <laughs> หรือว่าไว้ให้พวกนักดนตรีอะไรมากางเต็นท์นอนตรงนี้นะคะทุกคน นี่ก็จะมีทั้งหมดสามเต็นท์แบบนี้เลยนะจ๊ะ โอเคต่อไป อันนี้ก็จะเป็นห้องน้ำแบบนี้เลยนะคะ ซึ่งเหมือนในคอนเสิร์ตจริงๆเลยนะ เขาจะมีตู้แบบนี้นะคะ โอ้ แล้วก็ มีที่ขายของกินด้วยนะคะ พวก เอ่อ ป๊อปคอร์นเหรอ ทาโก้นะจ๊ะ แล้วก็มีนกพิราบตัวหนึ่ง <laughs> หมดหรือยังอะ ขอกินสักคำเลย เออ โอ้ แล้วก็มีนี้ด้วยทุกคน ซึ่งคอนเสิร์ตนะคะ เขาก็จะแถมสำหรับ เออ เขาเรียกว่าอะไรอะ ที่เพ้นหน้า นี่แบบนี้เลย โอเค ไปกันต่อ มีวีลแชร์ด้วยนะคะ สำหรับ เอ่อ คนพิการเนาะ มานั่งวีลแชร์ตรงนี้ได้นะจ๊ะ อีกหนึ่งอย่างที่ชอบสำหรับคอนเสิร์ตนะคะ ก็คือที่เปลี่ยนทรงผมจ้า โอเค ขึ้นไปนั่งเลย ขอเปลี่ยนหน้านี้ดีกว่า โอ้ มีทรงผมให้เราเลือกเยอะมากนะคะทุกคน ซึ่งเราเอาเป็นทรงไหนดี ทรงนี้ดีกว่าเนาะ เปลี่ยนสีได้ด้วยนะจ๊ะ เอาสี สีเขียวไหม หรือว่าสีไหนดี สีชมพูดีกว่าไหม เราเป็นคน น่ารักกรุบกริบ เอาสีนี้ดีกว่า โอเคไปเลย ว้าวทุกคน ทรงผมคือเข้ากับคอนเสิร์ตมากๆนะคะ โอเคไปกันต่อ ตรงนี้นะคะก็จะเป็น stage ไว้สำหรับมาถ่ายรูปเล่นได้นะจ๊ะ นี่เรากดเลย ตื้อดึม มาแล้วนี่นะคะ เราก็จะได้รูปเอาไว้ไปติดที่บ้านเก๋ๆนะคะ ว่าเรามาคอนเสิร์ตที่นี่ด้วย หมดหรือยัง ตรงนี้หมดแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะขึ้นไปดูชั้นสองกันดีกว่านะคะ ว่าจะมีอะไรบ้าง โอเค ขึ้นลิฟต์ตรงนี้เลยนะคะ เออ มันไม่ได้เป็นลิฟต์ทุกคน มันเป็นรถนะคะ โอเคไปเลย ว้าว ขึ้นรถไปชั้นสองนะจ๊ะ รอรอรอ รอรอรอ มาแล้ว โอ้โห ชั้นสองก็จะมีเหมือนเดิมเลยนะคะ วีลแชร์ แล้วก็ฝั่งนี้ล่ะ ฝั่งนี้ก็จะเป็นเวทีขนาดเล็กนะคะ ไว้สำหรับให้นักร้องมาร้องแบบ เอ่อ คอนเสิร์ตเล็กๆเนาะ นี่ แล้วก็ต่อไป โอ้ มีชุดสำหรับพวกชุดสตาฟนะคะ ใส่เลย ชุดสตาฟของที่นี่ก็จะเป็นชุดสีดำแบบนี้นะจ๊ะ โอ้ แล้วก็มีไมค์ติดหน้าแบบนี้ด้วย เออ มีเครื่องดนตรีด้วยนะคะ แล้วก็มีโปสเตอร์ ตรงนี้ก็สามารถเปลี่ยนเพลงได้นะคะ แล้วก็เปลี่ยน เอ้ย ไม่ใช่เปลี่ยน เพิ่มระดับเสียงได้ด้วยนะจ๊ะ โอเค เราเก็บไมค์ไว้ก่อน ไปต่อ อู้ ทุกคนดูสิ โซนนี้นะคะ ก็จะมีแบบโซนขายตั๋วนะคะ มีสำหรับตั๋วธรรมดานะคะ แล้วก็ตั๋ว วี ไอ พี แล้วก็มีแท่งไฟขายด้วยนะจ๊ะ สำหรับ เอ่อ ติ่ง สำหรับติ่งนักร้องนะจ๊ะ มีแท่งไฟขายด้วย โอ้ แล้วก็มีชุด เยอะแยะมากทุกคนดูสิ อันนี้คืออะไรอะ แท่งไฟ แท่งไฟหรือไมค์ อ๋อ แท่งไฟนะคะ เยอะมาก โอเค ต่อเลย เราก็มาถึงเวทีคอนเสิร์ตใหญ่กันแล้วค่ะทุกคน ดูสิ มีนักร้องของเราทั้งหมด สาม คนด้วยนะคะ อุ๊ย หล่อมากทุกคน ข้างหลังก็จะมีแบบเครื่องดนตรีต่างๆนานานะจ๊ะ เออ นี่สามารถมาเล่นได้เหมือนกัน ไฟก็สามารถเปิดได้นะคะ เปลี่ยนสีไฟได้ เออ มีอะไรอีก โอ้ ทุกคนดู มีไฟแบบอันนี้ด้วยนะคะ อ่า แล้วก็ตรงนี้จะเป็นของใช้ต่างๆนะคะ พวกเครื่องดนตรี โอ้ มีชุดสำหรับนักร้องด้วยนะจ๊ะ แล้วก็ อ๋อ ตรงนี้คือเปลี่ยนสีไฟได้ เปลี่ยนเพลงลดระดับเพลงได้นะคะ แล้วก็เปลี่ยนฉากด้านหลังได้เหมือนกัน โอ้ เยอะมาก โอเค ก็จะมีประมาณนี้นะตรงนี้ ต่อไปนะคะ โซนนี้ก็จะเป็นแบบปาร์ตี้สระว่ายน้ำค่ะทุกคน ซึ่งเราร้องเพลงเสร็จก็สามารถปาร์ตี้ตรงนี้ได้เลยนะคะ มีน้ำให้กินด้วย โอเค ก็หมดแล้วนะคะ แต่ว่าเราจะไปดูห้องลับกันดีกว่าไหมที่เราได้มา นี่นะคะ อย่างสุดท้ายของคอนเสิร์ตนี้ก็คือห้องลับจ้ะทุกคน เราได้เอากระดาษใบนี้มาจากชั้นล่างนะคะ โอเค เดี๋ยวเราจะทำห้องลับก่อนนะ ซึ่งในกระดาษนะคะ ก็คือให้เรากดตรงนี้สามครั้ง หนึ่ง สอง สาม แล้วก็ฝั่งนี้ ฝั่งนี้สองครั้งนะคะ หนึ่ง สอง แล้วก็ตรงนี้สามครั้ง หนึ่ง สอง สาม ได้ปะ อ้าว ทำไมไม่ได้อะ หรือว่าเราทำผิด เอาใหม่ เอาใหม่ หนึ่ง สอง สาม แล้วก็ฝั่งนี้สอง หนึ่ง สอง อันนี้สาม สอง สาม โอ้ นี่ทุกคนมาแล้ว คืออะไรอ่ะ อ้าว อ้าว ยังไม่ทันไอ้นี่เลย เอาใหม่ทุกคน <laughs> ใจเย็นๆนะ คืออันนี้เราก็แบบว่าเพิ่งรู้นะ เราจะไปดูพร้อมๆกันนะจ๊ะว่าจะเป็นยังไง มาแล้ว มันเหมือนแบบว่าที่มิกเพลงสำหรับดีเจอะทุกคน โอ้ น้องคัมเป็ด อ๋อ เจ้าคัมเป็ดมาแอบซ่อนตรงนี้นี่เอง เป็นดีเจคัมเป็ดนะคะทุกคน เอ้ย ลดเสียงเพิ่มเสียงได้ มีไมค์จิ๋วด้วย เออ อ๋อ มันก็จะเป็นห้องลับของน้องคัมเป็ดนะจ๊ะ เอ๊ะ เราก็ปิดห้องลับไปเลย นี่ได้เจ้าคัมเป็ดสีฟ้ามาน่ารักมาก ก็เป็นยังไงบ้างคะสำหรับการรีวิวสนามกีฬาแล้วก็รีวิวสถานที่คอนเสิร์ตนะจ๊ะทุกคน ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กด ซับสไครบ์ ให้พี่ไม้ด้วยนะคะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะ วันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อน บ๊ายบายจ้า